โอ้โห บรรยากาศยามเช้าเนี่ย ทั้งสวยทั้งหอมฮะมุมกาแฟของน้าเล็ก ดอกแก้วพวงดวงใจ บานสะพรั่งเลย สวัสดีครับเช้าเช้า มาชมดอกไม้สวยๆกับน้าเล็กฮะ ธรรมชาติอยู่ในสวน ข้างแฟลตเรานี่แหละนะ ก็เป็น ดอกแก้วพวงดวงใจนะ ปลูกประดับไว้ใน ข้างสวนเนี่ย กลิ่นหอมมากนะ ชื่นใจจริงๆนะดอกสวยๆแบบนี้ ทั้งสวยทั้งหอม อ่ะไปชมกันดีกว่า เนี่ยฮะ ดอกแก้วพวงดวงใจนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกฮะ ใครที่ชอบไม้ดอกหอมนะ ก็หามาปลูกได้นะราคาเดี๋ยวนี้ไม่แพงนะต้นละประมาณสัก100นะ100 กว่าบาท นะ ซื้อต้นใหญ่ที่สามารถที่เอามาปลูกแล้วก็ได้ดอกชมได้เลย ดอกแก้วฮะ แก้วพวงดวงใจ มันจะต่างกับแก้วธรรมดาตรงที่ว่ามันเป็นพวงแบบนี้แหละนะ เขาก็เลยเรียกว่าแก้วพวงดวงใจ ดอกพวงเดิมที่เคยออกนะ มันก็จะ พอมันโรย มันก็จะเหลือพวงเก่าไว้ แล้วก็ สามารถออกดอกได้ต่ออีก นะ นี่แหละความพิเศษของเจ้า ดอกแก้วพวงดวงใจแหละ การขยายพันธุ์ของเขานี่ก็ ที่นิยมก็คือการตอนกิ่งนะ อย่างอื่นก็สามารถที่จะเพาะเมล็ดได้นะ ติดเมล็ดก็เยอะนะลูกเล็กๆเท่าประมาณสักนิ้วก้อยเนี่ย น้าเล็กก็เคยเอาไปเพาะนะมันก็เกิดนะ แต่ว่ากว่าที่จะ ออกดอกให้ชมเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะนั้นถ้าอยากได้แบบว่า ให้มันทันใจหน่อย ก็ เลือกตอนกิ่งนะจะดีที่สุด สวยงามสุดๆเลย ทั้งสวยทั้งหอม แก้วพวงดวงใจ